รีบแก้ตัวตั้งใจหลุด โอ้ อุ้ยไม่ได้ว่าน้องน้องหลุดทุกคนน้องไม่ตั้งใจโอ้ น้องไม่ตั้งใจชอบพี่ป๊อปอะ ชอบน้องเออแซกอะกระหน่ำกลองกระหน่ำกรี๊ดกันเลย อืม ใดๆคือ ถ้าตั้งใจก็จะโดนเพื่อนว่าไง ก็เลยต้องบอกว่าไม่ตั้งใจ ขอโทษเพื่อนขอโทษขอโทษจริงๆนะไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างนี้ เออ ดูอาการคนไม่ตั้งใจก่อน อืม แล้วใดๆคือจะไปต่างประเทศด้วยความนางที่เล่าที่ไปต่างประเทศนางไม่มีเพื่อนนู่นนี่นั่นแม่นอนเร็วอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวก็ให้ไกด์พาไปไปนั่งผับนั่งอะไรอย่างเงี้ยไปคนเดียวไม่สนุกไง เอฟ ซี ก็บอกเอาไปไปด้วยเอาเพื่อนไปด้วยสิจะได้สนุกล่าสุดก็เอาไหมโนเดทให้พวกผมไปอะไรอย่างเงี้ยเอาพวกผมไปมันล่านุกปาย มีเหรอ เอฟ ซี จะ ยอมจัดให้ เอฟ ซี ก็จะจัดให้ไงจ๊ะ เอาสิแต่พี่ป๊อปบอกไปสองคนนะ เออพี่ป๊อป พี่ป๊อปอยู่เป็นพี่ป๊อปอยู่เป็นจ้ะ มีเหรอ เอฟ ซี จะไม่ล่ะธนโดน ขอคิวสิให้คิวพี่ เอฟ ซี สิมีแต่คน จะเอาไปอ่ะ ไปสองคนยิ่งดี แต่ขออย่างหนึ่ง ขอติดกล้องไปด้วยได้ไหมอ่ะ เออ ขอติดกล้องไปด้วยได้ไหมถือกล้องไปหน่อยได้ไหมถ่ายถ่ายให้เห็นหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมล่ะอยากเห็นเนาะ จะไปต่างประเทศกันสองคน พี เอฟ ซี ก็จะจัดให้จ้า กล้าไหมกล้าไหม
ที่ ขอโทษมันมันใช้คำมันคำสั้นเกินไปไงกูบอกว่า กูร้องร้องอยู่บนคอน
อ่า
กับอ่ากับกับพี่ฮอยมาก่อนแล้วมาออนเดอะรัสใช่ไหมล่ะแล้วมึงเคยได้ยินไงกูเลยกูพูดสั้นเกินไป โอ้ย
อ๋อ
เฮ้ย เอาลำโพงทุบหัวกูดิ
เพลงนี้มันมีประวัติอย่างนั้นเหรอ เออ
ยังไงฮะยังไง
ก็มันมีประวัติเขาเล่ามาไงก่อนหน้านี้ก่อน
มึงก็ถามเก่งจริงนะเบิร์ดเอ้ย
ก่อนหน้านี้ไงเออเฮ้ยเฮ้ยถอดเสื้อแล้วเฮ้ยถอดเสื้อ
ไม่
เอาดิเอาจริงเลยใช่ไหมเนี่ย
อยู่ไม่เป็นแล้วอยู่ไม่เป็นแล้ว
ไม่ไม่ งงมากครับ
ไม่ไม่ไม่ขอโทษขอโทษพูดพูดพูดสั้นมันเลยทำให้กำกวมไง ทำให้คนคิดไป
เออ
อ๋อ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 
พูดให้เคลียร์พูดให้เคลียร์พูดให้เคลียร์
เออเมื่อกี้
เอาพูดพูดใหม่พูดใหม่
คือผมเคยร้องกับออนเดอะลาส
อ่า
แล้วมันทำให้ปลายมันเคยได้ยิน เออแล้วกูก็ไปพูดเออกูเคยร้องมึงฟังไงเออเห็นไหมล่ะ กูขอโทษไปกูขอโทษ
พี่ พี่ก็คิดอยู่นะ ก่อนๆนะอาจจะมี
ปิดไมค์ป๊อปมงคล
ฮะ ไม่ ไม่เอาจริงๆแต่ก่อน พี่คิดอยู่เฮ้ย ถ้าคู่จิ้นนะแต่ก่อนมีพี่ไผ่พี่มีพี่ไผ่มีพี่ต่ายนะ แต่ปัจจุบันนี้ต้องมีหนุ่มพี่ปายเหรอวะเฮ้ย
อะไรนะอะไรนะแกว่าอะไรนะแกว่าอะไรนะ
แต่ก่อนมีพี่ไผ่พี่ต่ายไง
เออ
คู่จิ้นไงทุกวันนี้
แต่ตอนนี้ฮะ
นุกปายต้องครองแล้วไง
ไม่ กูยังไม่เข้าใจเลย อะอะไรนะ
โอ้ย
พี่บอกแล้วอย่ากินเยอะอย่ากินเยอะ
บางคนไม่เข้าใจเลย ก็อยากจะบอกว่าตั้งแต่ผมไปเกาหลีมาแล้วผม ไม่มีเพื่อนกินเหล้ากินเบียร์นะครับ งานเมื่อวานผมก็กินซะผมเมาแล้วพูดไม่เป็นคำพูด แล้วก็งานนี้ผมก็ เมาเหมือนเดิม ไม่ผมไปกับพ่อกับแม่คือ คือสามทุ่มครับผมจะบอกว่าผมทักเข้าไปในไลน์กรุ๊ปก็คือพ่อแม่ครับผมเอ่อพ่อแม่เราไปเที่ยวกันดีกว่า อ่ะประมาณสามทุ่มครึ่งพ่อแม่ผมบอกว่าพ่อกำลังจะเข้านอนแล้ว
ไปพักผ่อนไง
แต่ณตอนนั้นผมอยู่พ่อกับแม่ผมบอกว่าไม่ค่อยอยากไปเพราะว่ามันหนาวผมเลยเข้าใจผมก็เลยให้ไกด์พาผมไปสถานที่ที่เงียบและลึก ก็คือไปที่โยนโบลิ่งแต่มีเหล้าเบียร์กิน
ครับ
ผมเลยบอกว่าพาผมไปตรงนั้นหน่อยไกด์ก็ไปปล่อยผมทิ้งไว้กับคนเกาหลี ไกด์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปตามเอาพ่อกับแม่ สุดท้าย ปล่อยกูนั่งคนเดียวสองชั่วโมง คือผมไม่มีเพื่อนสักคนเลย
ไม่ใช่ ถ้าสมมติไปเกาไปเกาหลีรอบก่อนใช่ไหม มีพี่ป๊อปมงคลไปด้วย
ครับ
ไปไปโอริโอไปด้วย
ครับ
รับรองครับบันเทิงมากครับ
ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่า
คือผมบอกเลยว่าผมมีเพื่อนนะ ผมไม่กลัวใคร
ไม่ไม่ต้องจ้างไกด์นำทัวร์เลยครับ
ครับ
ป๊อปมงคลที่เอาโค
เรารู้หมดแล้ว
อ๋อ
เรารู้หมดแล้ว
ว่า
เออ
ผมไปที่ที่เดิมที่เราไปด้วย
ยังไงฮะ
ที่ไหน
ผมไปที่เดิมผับเดิมที่เขาว่าผู้หญิงเกาหลีงานดีที่สุด ผมไปมาแล้ว
เป็นไงครับ
ผมอยากเอาพี่นุ๊กกับพี่กอยเข้าไปด้วยพี่นุ๊กเราไปเปิดพาสปอร์ตให้เขาดูอายุเกินสี่สิบไหมเฮ้ย
ยังไงฮะ ว่ายังไงไม่เกินสี่สิบ สามห้าเข้าไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่สามห้าครับ
ยังไงฮะ
รอบนี้เหลือสามสิบครับ
เอาเหรอ
สามสิบเขาเที่ยวไม่ได้ครับ เจนุกเกกอยเขาไม่ได้เร็วเหลือข่อยกับไก่สิเขาไปเห็นนี่อย่างกับไก่ขอยถามดู เอ้า ฮะ เจ้าจ่ายเงินค่าตัวเขาให้ข่อยบ่ล่ะ เอา
ใจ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 
เอา เอา
เดี๋ยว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 
ใจ ใจ ใจใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาหรือมันผู้ใดผู้ใดกล้าเนี่ยเอา
ผม
เอานุกไปไปเกาหลีบ่ล่ะเอา
ไปสองคนนี้ไปสองคนนี้
เออ เอา
ไปสองคนนี้ ออกตรงกันออกตรงกันไปสอง
เอาเบิดวงตัวน้องเบิดวงเบิดวง
เว้ย
เอาเอาใช่ไหมเอาเพื่อนไปด้วยนะ จ่ายค่าตัวเขาให้ข่อยบ่ เอารวบรวมกันหน้ามือนี่รวบรวมมามันหอด ค่าตัวมึงเลยก็สามหมื่นเอา เอาแสนหาว เออ เดี๋ยวหยุดเลยหยุดเลยถ้าไม่กล้าอย่า speak no mouth
โอ้ย
พอมากูไปเหี่ยวไปเหี่ยวไปนึง
แม่ ชีวิต ใช่ครับทุกคน
เฮ้ยเอาแบบนี้แล้วบอกว่า
มันกำลังลงไปเยี่ยวครับ โอ้ไปปัสสาวะ เพลงอะไร
เขาขอแบบมันๆ เฮ้ยขอคาราบาวโอ้ย
โอ้ยคาราบ